อย่าแรงขึ้นกันใช่ไหมครับ แต่ทำไมยังแพ้แบบว่าติดติดกัน สี่ห้า ตาติดบางที สิบ ตาติดแน่เดี๋ยวนี้เราจะมาเจาะลึก เจ็ด อย่างที่ทำให้ทีมคุณแพ้พินาศในเกม VALORANT กันนะครับสำหรับใครที่แพ้ติดติดกันและหาวิธีการแก้ไขอยู่ คลิปนี้มีคำตอบครับผม Richmanshop ร้านบริการเติมเกมเติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม VALORANT บนเว็บไซต์มีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีกหนึ่งแพ็คแถม Richman coin ใช้เป็นส่วนลดได้และบริการผ่อนสูงสุด สิบ เดือน เติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เติมเกมราคาถูกเข้าไวผ่อนได้แถมพอยต์สะสมและมีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richmanshop เท่านั้น สวัสดีครับ ผม NICKSOXD นะครับ เดี๋ยวนี้เรามาแก้ไขปัญหาการตกแรงกันดีกว่าทำไมคุณถึงแพ้ติดๆกันนะครับ วันนี้ผมจะมาบอก เจ็ด อย่างนะที่ผมเจอมากับตัวเองนะครับ เจอย้ำนะครับ ประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ แล้วก็ถ้ามันไม่ตรงตำราหรือไม่ตรงอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอย่างแรกกันเลยครับผม let's go อย่างที่หนึ่งนะครับ ชอบเดินคนเดียวเดินแยกนะครับ แล้วก็ไปตุยคนเดียวอ่ะประสบการณ์เนี่ยผมเจอมากับตัวเลยนะครับ อย่างเช่นแบบว่าตัวผมเนี่ยอ่ะคือผมเองก็เคยประสบปัญหานี้เหมือนกันแบบว่าเฮ้ยทำไมเราถึงตายคนเดียววะ เพราะว่าเราชอบเดินเดี่ยวใช่ไหมก็คือแบบว่าเอ้ยเพื่อนไป site A กันแต่เราดันไป site B แล้วเราเล่น duel อย่างเงี้ยหรือเราเล่นตัวหาข่าว เราไปอย่างนั้นมันมันทำให้ทีมแพ้ได้ เพราะว่าสมมติว่าเราเล่น duel ก็ไม่มีคนเปิด site ถ้าเราเล่นตัวหาข่าวก็ไม่มีใครหาข่าวเข้า site ให้นะฮะก็วิธีการแก้ง่าย ๆเลยนะครับ ก็คือการที่เราตามเพื่อนครับคุยกับเพื่อนสื่อสารกับเพื่อนให้ดีอย่างเช่น เพื่อนบอกว่าจะเข้า site A เราก็โอเค เปิด site ให้ ถ้าเราเป็น duel เราก็แค่เปิด site ถ้าเราเป็นตัวสแกน เราก็แค่สแกนหาข่าวให้เพื่อนใน site นะครับ หรือถ้าเราเล่น Killjoy หรือ Cypher เราก็ trap กัน flank ให้อะไรประมาณนั้นครับ จะทำให้ทีมเรามีโอกาสชนะมากขึ้น และเราจะไม่แพ้แน่นอนครับ อย่างน้อยอย่างน้อยๆอ่ะเราโอกาสแพ้น้อยแล้วถ้าเราเล่นตามตำแหน่งเรานะครับ อย่างที่สองนะครับไม่ฟังเสียงมีหูฟังไว้แค่เท่ๆเฉยๆใส่ไว้เท่ๆอ่ะไม่ใช่ครับโอเคไอในหัวข้อเนี้ยคือประสบการณ์ส่วนตัวผมเองที่โดนมากับตัวนะคือผมเองอ่ะเป็นคนที่ชอบอ่าเขาพูดกันนะเปิด YouTube ไปด้วยฟังเพลงไปด้วยนะครับแล้วผมก็เปิดเพลงดังอ่ามาทำให้ไม่ฟังเสียงตีนไม่ได้นะครับข้อเสียเลยคือเราไม่รู้ตำแหน่งศัตรูนะครับแล้วก็สื่อสารกับเพื่อนในทีมยากเพราะว่าบางทีเพื่อนในเกมพูดเบาอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ยินไงยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับอย่างเช่นแบบว่าศัตรูอยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหมแล้วเราอ่ะ peek ไปดูขวาก่อนทั้งที่มีเสียงซ้ายก่อนนะครับอย่างเช่นแบบเฮ้ยเสียงซ้ายเสียงปืนยิงทางซ้ายแต่เราไม่มองซ้ายเพราะเราไม่ได้ยินไงแล้วก็โดนเพื่อนในทีมด่าประมาณนี้ครับวิธีการแก้ง่ายเลยนะครับคือเปิดเพลง YouTube เปิดได้แต่เปิดเบาๆพอสมควรแล้วกันแล้วก็เน้นฟังเสียงตีนนะครับแล้วก็ใครที่ไม่รู้การตั้งค่าหูฟังเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้ว่าทำไงให้ฟังเสียงได้ง่ายขึ้นนะครับก็มีประมาณนี้แหละอย่างที่สองนะคือตั้งใจฟังนะอย่าเปิดเพลงดังแล้วก็อย่าเมินนะแบบว่าอย่าหูเบาอะไรประมาณนั้นครับ อย่างที่ สาม ครับ ไม่ใช้ skill อ่า พูดไปก่อนนะว่าเกม VALORANT เนี่ยไม่ได้เหมือน ซี เอส ขนาดนั้นนะครับ ซี เอส จี โอ เนี่ยมันเป็นเกมที่เน้นยิงเป็นหลักนะครับ แล้วก็พวก set smoke เนี่ยมันก็จะระยิบย่อยๆ จะไม่ได้แบบว่าเหมือน VALORANT เช่น VALORANT อ่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลย skill มันสามารถฆ่าคุณได้นะครับ อย่างเช่นแบบ skill ของอ่าตัวใหม่อย่างคนไทยอย่างเงี้ย slow นะครับ ก็คือทำให้ศัตรู slow ได้ มันก็เป็นข้อได้เปรียบอะไรประมาณนั้น VALORANT เราเล่นตัวไหนเราต้องใช้ skill นะครับ อย่างสมมุติว่าเราเล่น Jett อย่างเงี้ย แล้วเราใช้ Jett dash ก็ไม่ได้ อย่างเช่นแบบว่าจะเข้า site ปุ๊บ เรากดตัว C smoke แล้วก็กดตัว E เอ้ย เรากดตัว E ก่อน รอปุ๊บ แล้วกดตัว C smoke แล้วก็พุ่งเข้า smoke อันนี้ปลอดภัย ไม่ใช่เรากด E แล้วพุ่งไปตายนะครับ หรือเราเล่นตัว smoke ให้สำคัญมาก ถ้าเราไม่ใช้ skill นะครับ อย่างเช่นแบบว่าเข้า site ให้เพื่อน เราไม่ smoke ให้ ยังไงก็ตุยยกทีมครับ หัวข้อนี้แก้ง่ายเลย พยายามใช้ skill ที่มีให้ได้มากที่สุด ไม่ต้องไป save ไม่ต้องอะไรครับ ใช้เพื่อความชนะ ใช้เพื่อให้ได้ราวนี้ ยังไงเราก็ชนะครับ โอกาสชนะเรามากขึ้นแน่นอน อย่างที่สี่ครับ ใจร้อนชอบ peek โชว์แล้วก็ตุยนะครับ อันนี้คือส่วนตัวผมเองก็อ่ะเวลาผมอัดคลิปไฮไลท์อย่างช่องเก่าผมที่โดนแฮกไปนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะว่าช่องนี้เคยทำมาก่อนแล้วนะครับหมื่นกว่า sub ได้มั้ง แล้วก็โดนขโมยไปแล้วนะครับ ก็คือผมชอบแบบว่าทำคลิปไฮไลท์ montage อย่างเงี้ยเท่ๆ แล้วผมก็จะไปแบบว่าเอ้ยหาช็อตเท่ๆแบบไป peek เดี่ยวกลาง mid อย่างเงี้ยทั้งที่มี op อยู่ไป peek ตายแล้วเราก็ตุยนะ แล้วเพื่อนเราก็จะเป็น สี่ต่อห้า นะครับ วิธีการแก้ง่าย ๆเลยนะครับ ก็คือการที่เราตั้งสตินะครับ แล้วก็ไม่ไป peek โง่ๆ อย่างเช่นแบบว่าถ้าเราจะ peek อะเราก็สื่อสารคนในทีมว่าเออเนี่ย smoke ให้หน่อยนะ หรือช่วยล็อกฝั่งนู้นให้หน่อยแบบว่าช่วย cover ให้ที โอกาสที่เราจะตายก็น้อยลงนะครับ แล้วก็จะทำให้ทีมเราชนะขึ้นแน่นอนครับผม อย่างที่ ห้า นะครับ ไม่ call out นะครับ หรือ call out ผิดทำให้ทีมวุ่นวายนะครับ หัวข้อนี้ง่าย ๆเลยนะครับ ถ้าเรากดโซโล่ไปเราจะเจอแบบว่า เจอแบบว่าเป็นอย่างนี้เยอะมากๆนะครับ อย่างเช่นเหลือ หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ บอกว่าอยู่ ซี ที แต่จริงๆอ่ะ fake news ครับ อยู่ Heaven มันคือแบบอะไรที่ทำให้เราแบบว่าหงุดหงิดมากๆ และจะจะมีปัญหาคนในทีมด่ากันนะครับ วิธีการแก้ง่าย ๆเลยนะครับสำหรับหัวข้อนี้ก็คือหาตี้เล่นครับ อืมเอ้ยแต่ว่าเอ้ยผมชอบโซโล่แบบว่าไม่มีเพื่อนอะตี้ VALORANT หาง่ายครับ ทั้ง Discord ทั้ง Facebook ก็สามารถหาได้หามาสักคนหนึ่งก็ได้ครับ วิธีการขึ้น rank ที่ดีที่สุดคือการกด หนึ่ง ถึง สาม คนนะครับ หนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้ ถ้าโซโล่คิดไปเลยครับ เจอทีมเหี้ยแน่นอนอะฝั่งนู้นเก่ง ฝั่งเราก็จะเจอแบบ toxic มั่ง หรือแบบว่าเล่นมั่วมั่งไม่ call out มั่งนะครับ วิธีการแก้ง่ายคือหาตี้เลยนะครับ อย่างที่ หก นะครับ คือการซื้อปืนมั่วครับยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ อย่างอ่าราวแรกนะครับ ก็คือราว eco คือต้องเล่นปืนพกทุกคนใช่ไหมพอเราชนะ eco แล้วนะครับราวที่ สอง เราควรซื้อเต็มนะครับ เกราะเต็มหรือ Spectre ก็ได้ หรือจะซื้อ Marshal ก็ได้นะครับ ควรที่จะ buy เต็มเพื่อที่จะได้ win มานะครับ แต่เราดันไม่ซื้อนะครับ สมมติว่าเราตายเรา eco แล้วเพื่อนชนะอย่างเงี้ย เราไม่ซื้อเราเล่นคลาสสิกเราก็จะรวยคนเดียวนะครับในต่อไปแล้วทำให้ทีมแบบว่าเหมือน balance การเงินพังนะครับ อย่างเราสามารถซื้อปืนใหญ่ได้ แต่เพื่อนเราซื้อไม่ได้ มันจะทำให้แบบว่าโอกาสชนะน้อยลงมากๆเลยนะครับ การสื่อสารการซื้อปืนเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ วิธีการแก้ไขก็คือการดูเพื่อนนะครับ แล้วก็การ call out ว่าเออเรานี่ save นะควรที่จะ save นะ อย่า buy กันนะ ถ้าสมมติว่าเอ้ยมีเพื่อนคนนึงมัน buy มาเราก็บอกไหมว่าเอ้ย save save เพื่อน save นะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ ก็จะช่วยให้ทีมชนะขึ้นได้นะ ต่อไปครับอย่างที่ เจ็ด อย่างสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นปัญหาระดับชาติระดับโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือประเทศอื่น หรือประเทศยุโรปหรืออะไรต่างๆนะมันมีกันหมดเลยนะครับ คือการทะเลาะกันเองนะครับ อย่างคนไทยก็จะเห็นตาม TikTok หรือ YouTube เป็นส่วนใหญ่นะที่แบบว่าเจอแบบพวกเลื้อนอย่างเงี้ย วิธีการแก้ไขเลยนะครับ ง่ายๆเลยก็คือเรากด สาม คนนะครับ อันนี้ง่ายๆเลยแบบว่าหาเพื่อนกันกด สาม คนหรือหาเพื่อนใน Facebook หรือใน Discord อ่า VALORANT Thailand ก็ได้นะครับ อย่างน้อยๆอ่ะเราไม่รู้จักเขาใช่ว่าแต่เราคุยกันใน Discord เนี่ยมันมีความเกรงใจกัน อาจจะไม่เลื้อนขนาดนั้นนะครับ ถ้าสมมติเราไปเจอตัว Secret ที่มันเลื้อนเนี่ยก็ทำใจนะครับ แล้วเราต่อไปเอ้ยเกมหน้าก็ไม่ต้องเล่นกับเขาแล้วนะครับ การที่เราทะเลาะกันเองเนี่ยมันทำให้แบบเหมือน สมมติว่าเราเล่นตัวแฟตใช่ไหมเอ้ยเราเล่น duel แล้วก็อีกคนนึง Skye เราทะเลาะกับ Skye เนี่ยมันก็จะตามแฟตใส่หน้าเราประมาณนี้ครับวิธีการแก้ไขก็บอกไปแล้วคือหาเพื่อนนะครับ แล้วก็วิธีการทำให้เราตัวเองใจเย็นก็คือปิดไมค์แม่งไปเลย ถ้าสมมติว่ามัน toxic ใส่เราพิมพ์มาเราพิมพ์ใส่เราเนี้ยเราปิดเสียงมันแล้วก็ปิดแชทเลยนะครับมันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นสมาธิง่ายขึ้น ถ้าสมมติเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา เราตั้งใจยิงอย่างเดียวเลยครับ ตั้งใจทำยังไงก็ได้ให้เราแบกให้ได้นะครับ แล้วก็จบกันแล้วนะฮะสำหรับ เจ็ด อย่างที่ทำให้คุณแพ้ใน rank นะครับ หรือการที่เราไปสู้เขาแล้วแพ้นะฮะแพ้รัวๆวิธีการแก้ไขผมบอกไปทุกอย่างแล้วนะครับ แล้วก็วิธีพวกนี้ที่ผมเอามาคือประสบการณ์ส่วนตัวผมเองนะครับ ก็ถ้าไม่ถูกใจใครก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากไว้นิดนึงนะครับจำไว้เลยนะครับ เกมนี้ไม่ได้วัดใครที่ใครยิงแม่นนะครับ หรือใครปาดหัวแรงหรือยิงหัวคม แต่ใครที่ใช้สมองอ่ะคือคนที่ชนะครับ และก็ทีมเวิร์กมันจะทำให้เราชนะได้แน่นอน เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาสอนเล่น Jett กันในด่าน Icebox นะฮะ เล่นไงให้โกง เล่นไงให้โหดนะครับ แล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวผมเองก็จะเอาใส่ไปด้วยนะครับ ก็ใครชอบคลิปแบบนี้ คอมเมนต์ แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจกันได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมก็อยากขึ้นพัน sub เร็วๆเหมือนกัน เพราะว่าผมก็จะได้มีกำลังใจการการทำคลิปมากขึ้นนะฮะ ก็ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ